สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ปั๊ม submerse หรือว่าปั๊มไดโวของเรานะครับ ก็ของยี่ห้อไดกินนะครับ ตัวนี้ตัว 100 วัตต์นะครับ 100 วัตต์คือกินไฟน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันก่อน อ่ะ กล่องสภาพเป็นแบบนี้ ส่งสูงได้ 6 เมตรเนาะ เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยครับ ไหนล่ะสเปค เดี๋ยวก่อนนะ นี่สเปคอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อน หนัก มันหนัก มันมีน้ำหนักอยู่นะ มันไม่เบาเลยนะเนี่ย มันหนักเลยล่ะ มันแน่นแน่นเลยตัวเนี้ยเดี๋ยวเราดู อันนี้ตัวเครื่อง เดี๋ยวเราดูสเปคกันก่อนเนี่ยสำคัญที่สเปคนี่แหละ เพราะว่าเราไปใช้เราก็ต้องดูสเปคเนาะ ดูตรงนี้นะ เห็นไฟไหมเนี่ย voltage เนี่ย220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ไฟบ้านปกติเลยนะ อันนี้เสียบได้เลย แล้วก็กินพลังงานเนี่ยที่ 100 วัตต์เนาะ100 วัตต์คือน้อยมากนะ น้อยแบบน้อยมากๆเลย เปิดอยู่ 10 ชั่วโมงกินไฟ 1 หน่วย เท่ากับ 4 บาท เปิดตั้งแต่เช้าเย็นๆอ่ะ กินไฟเท่ากับ4บาท50 สตางค์อะครับ 10 ชั่วโมงอ่ะ ก็ดูแล้วกันอ่ะกินไฟ 4 บาทคือมันน้อยขนาดไหนอ่ะ แล้วก็ max flow rate เนาะ อันนี้ 5,000 ลิตรต่อชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอ่ะได้ดูดได้ 5 คิว แล้วก็ถ้าดูเป็นนาทีก็คือ 83 ลิตรต่อนาที 83 ลิตรต่อนาที ก็ถ้าถัง 100 ลิตรก็ นาทีเดียวเกือบหมดอ่ะ ถังน้ำมัน 200 ลิตรถังใหญ่ๆเนาะ ก็ดูดประมาณ 2 นาทีหน่อยๆ ก็หมด โอเค อันนี้ดู head เนาะ ส่งสูง คือเราวางจากพื้นน่ะ แล้วก็ต่อท่อขึ้นไปแล้วส่งวัดความสูงขึ้นไปเนี่ย สูงได้ 6 เมตร สูง 6 เมตรก็ประมาณบ้านชั้น 2 นะครับ ส่งขึ้นชั้น 2 ได้ อันนี้ดูดลึกเนาะ ดูดลึกได้ 5 เมตร แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้นะ max grain size เนี่ยไม่รู้ 5 มิล แล้วก็ diameter of pipe อันนี้ขนาดของท่อ 1 นิ้ว ขาออก 1 นิ้ว มา เดี๋ยวดูของจริงกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของผู้ชมในห้องผมเนาะ ไม่ต้อง ลีลาเยอะ เข้าเรื่องกันเลย 1 นิ้วคือตัวนี้นะ ของในกล่องที่ให้มาเนี่ย ก็จะมีเชือกให้ด้วย 1 อัน แล้วก็ เป็นหัวแปลงนะ หัวแปลงก็คือเราใส่หัวเล็กนี่ก็ได้ ใส่หัวใหญ่นี่ก็ได้เราก็จะมีซีลให้2อันนะซีลอยู่งี้อันนี้มันถอดได้เนี่ยดันออกมา ดันมาแล้วใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเสร็จปั๊บ เอา ซีลใส่ ใส่ซีลยางใส่เสร็จแล้วใส่นี้ ปั๊บเข้าไป นี่ แบบนี้ประมาณนี้ถ้าสมมติว่าเรามีสายยางเล็กใช่ไหมเราก็เอาเล็กนี่ใส่ เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดูว่าอันเนี้ยว้าวมาก สมมติว่าเราเปลี่ยนนะ ผมจะใส่สายยางเล็กสายยางบ้านน่ะสายยางบ้านทั่วไปน่ะไอ้ที่ขนาด3458นะครับนั่นแหละ ผมจะใส่แบบนั้นแหละมา เดี๋ยวนะนี่แล้วก็ใส่นี้เข้าไป เอาวันนี้ลมแรง โอเคพอเราใส่อย่างนี้แล้วใช่ไหมอันนี้ดูนะ พอใส่ประกอบเสร็จปั๊บฝั่งขาออกเนี่ย เราสามารถใช้ตัว connector อันนี้ผมซื้อมาเพิ่มนะ เป็นเขาเรียกว่าเอาไว้ต่อระหว่างสายยางกับสายยางแต่ผมจะเอาไอ้ตัวฝั่งเนี้ยใส่กับนี่เลยแล้วล็อกเลย นี่ดูนะฝั่งนี้เราต่อสายยางเนาะเดี๋ยวผมจะต่อสายยางให้ดูเลย ฝั่งนี้เราก็ใส่ไปงี้ กดเข้าไป มันจะเข้ากันได้พอดีเลย ชึบ นี่ก็ล็อก ไม่รั่วนะไม่รั่วเลยเนี่ยแน่นเลยแล้วต่อง่ายด้วยพอเวลาถอดออกแล้วไม่คือชีวิตมันง่ายมากแล้วเดี๋ยวผมจะใส่สายยางให้ดู อันนี้สายยางขนาด 1-2 นะ สายยาง 1-2 แล้วก็คลายก่อน แล้วก็ยัดเข้าไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ยัดเข้าไปดีๆ ให้มันเข้าดีๆกัน ดูว่ามันเข้าทุกอันนะแล้วค่อยกด นี่โอเค พอเข้าสุดแล้วงี้นะใช่ไหมแล้วก็ล็อกตัว fitting เข้าไป เดี๋ยว ต้องเกลียวตรงๆหน่อยนะแล้วค่อยหมุน อ้าว ตรงแล้ว นี่เป็นไง นะ ดูดิ ดูการต่อมันง่ายอะชีวิตอะ นี่ เราต่ออย่างนี้ใช่ไหมนี่ได้แล้ว ก็เรียบร้อย นี่ก็ดูดใช้ได้เลยพอเราเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็หมุนตรงนี้ออก แล้วก็ดึงออก นี่ ดึงออกแล้วเราก็เก็บนี่คืน เสร็จแล้ว อันนี้ก็เอาไปเก็บ ต่อใส่ต่อใส่คือมันง่ายชีวิตมันง่ายมาก แล้วก็ใส่มาชึบกดเข้าไปกดเข้าไปให้สุดพอเสร็จปั๊บล็อกนี่เหมือนเดิม นี่เป็นไงแน่นเดี๋ยวผมดูดน้ำจริงให้ดูเลย ดูดน้ำจริงให้ดูเลยอันนี้ในตัวเครื่องเนาะ อันนี้ข้างล่าง สังเกตรูตรงนี้ที่รูน้ำจะเข้าเนาะคือมันดูดน้ำได้แบบ คือตื้นมากก็ดูดได้อะคือตรงนี้เลยคือระยะแบบแค่นี้คือจุ่มลงไปคือดูดได้เลย มีอะไรอีก ดูสาย สายนี้ให้มา5 เมตรนะ นี่สายนี้ให้มา5 เมตรสายของตัวปั๊มไดโวนี่เนาะ ให้มา5 เมตร ยาวอยู่นะ5 เมตร ถ้าใครยาวไม่พอก็เอาปลั๊กพ่วงมาต่อก็ได้ เป็นปลั๊กเป็น2ขาแบบนี้ นี่ อันนี้เสียบปลั๊กตรงไหนบ้างก็เนี่ยปลั๊กกลม2ขาธรรมดา ก็อ่านคู่มือขออภัยนะใส่ ถุงมือรองเท้าบูทใส่แว่นตา ถ้ามีเอิร์กลิดด้วยก็จะสวยงามมากนะเราสามารถแต่ว่าบ้านรุ่นใหม่ๆก็มีหมดแล้วล่ะ แล้วก็ มันมีอยู่ในที่ตัวบ้านอยู่แล้ว ตัวนี้เขาบอกว่าห้ามหักปลั๊กซึ่งตัวนี้มันไม่ได้แถมมาให้ก็ใช้ได้เลย มีท่านี้ เดี๋ยวดูสมุดรับประกัน อันนี้เป็นคู่มือนะครับเป็นคู่มือแล้วส่วนอันนี้เป็นใบรับประกันเนาะใบรับประกันเราก็เขียน ชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งไปไอ้ตัวหมายเลขเครื่องเนี่ย serial number เนี่ยมันก็แปะมาอยู่แล้วแล้วก็ส่งไปเลย รับประกันอันนี้รับประกัน1 ปีนะครับ1 ปี จะมีส่วนที่ตอบบริษัทเนาะ มี2อันเนี่ยส่วนที่ตอบบริษัทกับ ส่วนที่เราเก็บไว้ที่บ้านอันนี้ส่วนสำหรับผู้ซื้อเนาะเราก็เก็บไว้อันนี้ส่วนที่เราเขียนแล้วส่งไปก็อันนี้มันจะเป็นหมายเลขเดียวกันเนาะมันจะเป็นส่วนหนึ่งให้เขาส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่เรา และส่วนฝั่งนี้ก็จ่าหน้าซองเสร็จเรียบร้อยอยู่แล้ว เราแค่เขียนแล้วก็หย่อนลงไปได้เลย หรือจะสแกน แล้วก็เพื่อที่จะได้วันตีก็ได้ ก็แล้วแต่ใครสะดวกก็ สะดวกไหนก็จัดไป แต่ถ้าสแกนก็จะสะดวกมากกว่าเนาะมันง่ายดี มาดูคู่มือกันมั่งคู่มือก็จะบอกว่า จุด1 2 3เนี่ยคืออะไรชื่ออะไรเรียกว่าอะไรเนี่ยครับก็บอก ชิ้นส่วนประกอบนะ แล้วก็มีบอก ดูดลึกส่งไกลอะไรนี่ก็ดูตามคู่มือนี้ได้เลย อ๋อเวลาจับเราก็ไม่ดึงสายมันโดยตรงอย่างนี้เนาะถือว่าอันตรายเนาะ เราให้จับตรงด้ามจับอย่างนี้นะถ้าดึงอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวขาดใน อันตราย ก็โอเคก็มีเท่านี้นะฮะ ก็สำหรับ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมไปจุ่มน้ำและดูดน้ำของจริงได้เลยของผมมันมีที่บ้านผมมีจุดหนึ่งที่น้ำมันขังอยู่ ซึ่ง ผมจะเอามาดูดน้ำนี่แหละมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาดูดน้ำที่ระเบียงหน้าห้อง ชั้น2ที่บ้านผมเนาะ อันเนี้ย ตอนที่ผมสร้างบ้านมาเนี่ยผมให้บริษัทเขาสร้างบ้านเนาะ เขาไม่ได้เจาะรูน้ำออกให้ผมเนาะ ซึ่งผมต้องมาดูดน้ำออกเองแล้วผมก็พยายามเจาะเองตรงนู้นนะใช่ไหม แล้วทีเนี้ย <laughs> ผมยังเจาะไม่ทะลุว่าสว่านผมมันไม่แรงเท่าไหร่มันไม่ใช่สว่านโรตารี่กระแทกเนาะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา ก็มาดูว่ามันดูดน้ำ ออกเลยไหมหมดเลยไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เดี๋ยวดูความลึกก่อนนะประมาณสัก ไม่ลึกหน้านี้ไม่ลึกหรอกอันนี้น้ำมันหลอกตาอยู่ประมาณสัก10 เซนได้แต่มันยาวนะมันยาว ไปนู่นเลย เนี่ย ยาวไปนู่นเลยแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็ยาวไปนู่นเลย โอเค สรุปว่าเห็นแล้วมาเดี๋ยวเราเริ่มดูดกันได้เลย โอเคตอนนี้ผมจุ่มลงไปในน้ำแล้วแล้วก็สายยาง นี่ด้านปลายสายผมก็จะส่งไปตรงนี้เลยแล้วผมก็จะเสียบปลั๊ก มา เดี๋ยวเราดูเลยว่าพุ่งดีไหม เอาเลย เสียบแล้วครับเสียบแล้วนี่ เห็นนะ ดูดได้เลยนะดูดได้เลยสบายสบาย นี่ ของจริงเลยอันนี้ดูของจริง ไหลเลย ก็ ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็ข้อต่อที่ผมทำให้ดูก็ไม่มีจุดรั่วซึมเลย รั่วซึมเลยแม้แต่นิดเดียวเนาะก็ถือว่าใช้งานได้ครับ ก็โอเค